แนวข้อสอบกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชุดที่สอง ในอาทิตย์ก่อนนะครับ ผมก็ได้ลงในชุดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาต่อในชุดที่สองก็จะเป็น ข้อสอบประเภทอ่าช้อยนะครับ ให้เราได้ฝึกทำกันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไฟล์สรุปเนี่ยนะครับ ผมก็มีไฟล์สรุปอยู่ชุดหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งลงไปในกลุ่มไลน์ของอ่า เราด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไฟล์ที่เป็นเฉลยนะครับ ซึ่งก็จะอธิบายในแต่ละข้อ นะครับ ก็วิธีการทำแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดผลดีนะครับ ในการฝึกทำข้อสอบเยอะๆ นะครับ เพราะว่ายังไงก็คือตัวของ ข้อสอบที่เป็นกฎหมายเนี่ยนะครับหนึ่งที่ออกหลักๆเลยก็คือหยิบยกเอาตัวบทกฎหมายมาออกนะครับ หยิบยกเอาบทมาตรามาออกเลยสองก็คือ อ่าให้เราวินิจฉัยนะครับ ตามแนวของ ที่เคยมีมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น แนวฎีกา แนวคำ พิพากษาศาลปกครองสูงสุด แนวของ คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ หรือว่า ของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ที่มันมีอยู่นะครับ ก็จะเอามาใช้ในการออกข้อสอบ เพราะว่าคนออกข้อสอบก็เหมือนกันนะครับ เขาก็กลัวผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปเอาแนวที่มันมีอยู่แล้วนะครับ เอาแนวที่มันมีอยู่แล้ว แล้วก็เอามาปรับแต่งเอามาดัดแปลงเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ข้อสอบมันก็จะออกมาตามนั้นนะครับ เกิดข้อพิพาท เกิดข้อถกเถียงกันทีหลัง มันก็จะได้ไม่มีมี มีเขาเรียกอะไร มีหลักค้ำยันอยู่ข้างหลังนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับ อ่า เกี่ยวกับระยะเวลาในการออกคำสั่งทางปกครองข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง วงเอาไว้นะครับว่ากล่าวได้ถูกต้อง โจทย์ถามว่ากล่าวได้ถูกต้อง กอไก่ กรณีกฎหมายกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาเพื่อออกคำสั่ง ถ้าไม่แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด หากดำเนินการไม่แล้วเสร็จนะครับ การไม่ออกคำสั่งทางปกครองหรือออกคำสั่งทางปกครองล่าช้า ย่อมมีผลตามที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้ หมายความว่ายังไงนะครับ กรณีกฎหมายกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาเพื่อออกคำสั่ง นะครับ เพื่อออกคำสั่ง กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่า เมื่อได้รับคำร้องแล้วจะต้องพิจารณาภายใน สามสิบ วัน อันนี้สมมุตินะครับ ถ้าไม่แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด นะครับ หากการดำเนินการไม่แล้วเสร็จ นะครับ หากดำเนินการไม่แล้วเสร็จ การไม่ออกคำสั่งทางปกครอง หรือออกคำสั่งทางปกครองล่าช้าย่อมมีผลตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ก็คือถ้าเกินนะครับ เกิน ก็ มีผล ตาม กฎหมายกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่ายังไงนะครับก็จะมีผลไปตามนั้น ต่อไปก็ขอไข่ กรณีที่กฎหมายกำหนดระยะเวลา ในการออกคำสั่งทางปกครองไว้ แม้ไม่ได้บัญญัติไว้ว่า หากดำเนินการออกคำสั่งทางปกครองในระยะเวลาดังกล่าวนะครับหากไม่ดำเนินการออกคำสั่งทางปกครองในระยะเวลาดังกล่าวผลจะเป็นประการใด ก็ย่อมถือว่าระยะเวลานั้นเป็นระยะเวลาที่กฎหมายมุ่งให้มีผลบังคับ คำสั่งทางปกครองนะครับที่ออกเมื่อพ้น ระยะเวลาย่อมถือเป็นคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วย กฎหมาย ทุกกรณี ต่อไปก็ขอควายนะครับ กรณีการกำหนดระยะเวลาเพื่อการเร่งรัดการปฏิบัติราชการ โดยไม่มีผลเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน การฝ่าฝืนระยะเวลาดังกล่าว ไม่มีผลทำให้คำสั่งทางปกครองนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ อ่านะครับ เวลาเราไปอ่านนะครับเวลาเราไปอ่านตัวพรบตัวอะไรต่างๆนะครับเราจะพบตัวเลขอยู่ อ่าเราจะพบตัวเลขอยู่นะครับสามสิบ สิบห้าอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้นะครับเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้ ซึ่ง ไอ้ตัวเราเนี้ยนะครับ มันจะมีอยู่ สองอย่าง ก็คือหนึ่ง มันมี การ สภาพบังคับ สอง นะครับก็คือ ไม่มี สภาพ บังคับ มีสภาพบังคับก็คือบอกว่า ผลจะเป็น อย่างไร ผลจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดไม่แล้วเสร็จ ไม่มีสภาพบังคับก็คือ ไม่ระบุผล พอไม่ระบุผล สิ่งที่มันเป็นตรงนี้ก็เรียกว่า ระยะเวลา เร่งรัด ระยะเวลาเร่งรัดคือระยะเวลาที่บอกว่าให้ทำให้เสร็จภายในสามสิบวันสิบห้าวันเจ็ดวัน แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดไม่เสร็จ ผลจะเป็นยังไง นี่คือระยะเวลา เร่งรัด นะครับนี่คือระยะเวลาเร่งรัด อ่าต่อไปนะครับ ระยะเวลา ถ้าเกิดระบุว่า ผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยเขาเรียกว่า ระยะเวลา บังคับ นะครับระยะเวลาบังคับ บังคับคือคุณต้องทำให้เสร็จ ถ้าเกิดคุณทำไม่เสร็จ คุณจะมีความผิด นะครับคุณจะมีความผิด มีความผิดอาจจะ ต้อง ถูกลงโทษทางวินัยต้อง อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันทีละทัว กอไก่บอกว่า กรณีกฎหมายกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาเพื่อออกคำสั่ง นะครับกฎหมายกำหนดเอาไว้สามสิบวัน เพื่อที่จะออกคำสั่งถ้าไม่แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด หาก ดำเนินการไม่แล้วเสร็จการไม่ออกคำสั่งทางปกครองหรือการออกคำสั่งทางปกครองล่าช้าย่อมมีผลตามที่กฎหมายกำหนดไว้ผลตามที่กฎหมายกำหนดไว้ตรงนี้ก็คือ สภาพบังคับ สภาพบังคับว่าถ้าคุณทำไม่เสร็จ คุณจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นนะครับ ไอตัวของกกไก่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระยะเวลา ระยะเวลา ระยะเวลาบังคับ นั่นเอง คือผลย่อมเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้ขอไก่ก็ถูก ขอไข่นะครับกรณีที่กฎหมายกำหนดระยะเวลาในการออกคำสั่งทางปกครองไว้แม้ไม่ได้บัญญัติว่าหากไม่ดำเนินการออกคำสั่งทางปกครองในระยะเวลาดังกล่าวผลจะเป็นประการใด อันนี้ก็คือเพียงแค่ระยะเวลาเร่งรัดเพราะไม่ได้มี สภาพบังคับ ต่อไปนะครับก็ย่อมถือว่าระยะเวลานั้นเป็นระยะเวลาที่กฎหมายมุ่งหมายให้มีผลบังคับตรงนี้ผิดตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น เร่งรัด เพราะฉะนั้นขอไข่ผิด ขอควายนะครับ กรณีการกำหนดระยะเวลาเพื่อการเร่งรัด การปฏิบัติราชการโดยไม่มีผล เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ถ้าเกิดคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน จะต้อง มีสภาพบังคับ การฝ่าฝืนระยะเวลาดังกล่าวก็คือระยะเวลาที่เร่งรัดตรงนี้นะครับ ไม่มีผลทำให้คำสั่งทางปกครองนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็คือถ้าเกิดออกไปแล้ว อ่า ออกไปภายหลังเวลาที่เขากำหนดไว้ว่าให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันสิบห้าวันเจ็ดวันถ้าเกิดออก ภายหลังสามสิบวันออกภายหลังสิบห้าวันออกภายหลังเจ็ดวัน ก็ไม่ทำให้คำสั่งทางปกครองนั้นมันไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ประการใด เวลาเร่งรัดนะครับไม่มีผลต่อ คำสั่งทางปกครอง นะครับ ที่ออกไป เพราะฉะนั้น คอควายเนี่ยถูก คำตอบจึงตอบว่า ถูกทั้งข้อกอ ข้อกอและข้อคอนะครับถูก อ่าต่อไป